สวัสดีครับ พอกันบรรยากาศยามเช้าอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ สวัสดีทุกคนทุกท่านลาพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่20เด้อพี่น้องมื้อนี้20กรกฎาคมปี65บนหลังผู้พี่น้อง เจอกันบนหลังภูจองมื้อนี้กับบรรยากาศฝนพรำๆรุ่นน้ำกันพี่น้องสิได้สิหมานบ่ คาดว่าเป็นตำหมานอยู่พี่น้อง ย่างขึ้นมาเฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดขาวดินเต็มอยู่ อ่ะรุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ คาดว่าเป็นตำหมานอยู่ ยายเกดยาวแหละพุ่นเฮ็ดหยังยายเกด
โอ้ยเห็ดขาวดินออนซ่อนเห็ดขาวดินพี่น้อง
อ้าวหวัดดีพี่น้องเนี่ยคอยเก็บเห็ดเนี่ยพอเฮ็ดจังบ่ยาก
สวัสดีค่ะมาหลุดน้ำยายเกดทั้งหลังผู้จองด้วยจ้ามื้อนี้ เป็นตะหมานอยู่
อ่ะไปลุ้นน้ำกันพี่น้องคาดว่าหลังผู้จองมีอยู่4คนละหมดพวกน้อยยายเกด
โอ้ย
หลายคักพี่น้องเอ้ยเห็ดขาวดิน แต่ก็คือเก่าล่ะพี่น้องขึ้นหลัง ผู้จอง เฮ็ดดินเอาไว้ก่อนคัดแต่ดอกสวยบ่
ถ้าก็ซูมแหละ
โอ้ยขัดเอาจูม มันบานนี่เต็มถีบอยู่พี่น้องมึงเด้อ เป็นเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินพี่น้อง เกิดตามห่มหั่ง เป็นขาวๆอยู่แมนเบิดล่ะพี่น้องนั่นเห็ด เอาขึ้นมารอบนี้หลายเด้อพี่น้องเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาว ฝุ่นทั้งโพนก็เต็มโพนอยู่ปุ่น แต่มาลุ่นเห็ดละโงกพี่น้องถ้าบ่ได้บ่มานก็คอยสิเอาเห็ด พวกเห็ดหนาขาวเห็ดดอกเห็ดดินทั่วไปพ่อบ่ยะเกต พ่อบ่ทั้งนั้น เห็ดหยัง
ละโงกขาว
โง่ขาว โอ้เกิดเป็นแปลนเลยเนาะ เห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวพี่น้องเอ้ยสะอ่อน
โอ้ออนซ่อนเห็ดขาวดิน
โพดโพ เป็นขาวๆอยู่ ไข่ยางงามตัวละพี่น้องเห็ดละโงกขาว3ไข่
พูดบ่ยายเกดเจ็บมาอยู่หันมันไข่บ่ใหญ่
บ่
หลายเติบเด้ในกระตา
โอ้ยตอนยางมานั่น เก็บน้ำทางมาเลย
เก็บน้ำทางมาเลย
อ้าวช็อตแรกแหกหมันพี่น้อง3ไข่
นาน
เป็นละโงกขาวเกิดตามโฮมหั่ง
มาแล้วพี่น้องมันแล้ว
เบื้องตายายเกดเพิ่นเก็บน้ำทาง
อ่อนซ่อนเห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดินบ่ให้เก็บก็ยังเก็บอยู่เนาะ
เก็บใส่อีกตาหนึ่ง
เอาใส่อีกตาหนึ่งขัดเอาตุ้มล่ะพี่น้อง
ขาตะจูมันเบิ่งแน่แผนกล่องให้เพิ่นเบิ่งในหลายหลายพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเป็นขาวๆอยู่มีหยังมีแต่เห็ดขาวดินเห็ดหนาขาว เกิดตามเดินเป็นแปลนนี่ล่ะพี่น้องตามห่มหั่งตามพะลาน หลายอีหลีพี่น้อง ตูมขึ้นใหม่ๆพี่น้องนี่เห็ดหนาขาว
หลายแห้งยังว่า
ตาสะออนแห้ง
หาลงมาค่อยเอา
นี่เป็นขาวๆอยู่
อุ้ยตรงนี้
หลายคักยังวะ เต็มหลังผู้เลยเป็นขาวๆอยู่พี่น้องเอ้ยสะออนหลายเบิ่งเด้อพี่น้องสิให้เบิ่งเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดิน หลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเอาขากลับค่อยสิเอาตอนนี้ฝนลงเม็ด เห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินเก็บไปใส่ตาแหละโดนฝนนี่เปื่อยเบิดพี่น้อง เหลืองไข่หนึ่งพี่น้อง แต่สะออนอันเฮ็ดขาวดินน้อยยายเกต
โอ้ยอันซ่อนไหลเอาตามาให้ในเด้อมื้อนี้
โหดโพ่พี่น้องเอ้ย ผัดเอาตาหน่อยสองใบมาเหลืองเป็นบ่
เหลืองนั่น
นานเกิดตามหมหั่งมีแต่ละงกเหลือง
อุ้ยบ่งามแน่เด้อพี่น้องฝนตก
โดนฝนบ่ไหวบ่ยายเกต
อดใจบ่ได้โอ้ย
<laughs> พอเฮ็ดหนาขาวเฮ็ดขาวดินอดใจบ่ไหวพี่น้องมันหลายแห้งพุ่นมีแต่จุ่มงามๆ เอาสาวอย่างเดียว
สาวแล้ว
เอาเพิ่นกับเฮ็ดขาวดินเฮ็ดหนาขาวอยู่ ตั้งพี่เจอละโงกเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่เป็นเหงาอยู่พุ่น
มาแขกมาแหน่แต่พี่น้อง
เอาอลังการแล้วพี่น้องขึ้นหลังผู้มื้อนี่
ปาดปาดปาด
ปาดปุ้ยทั้งนั้นก็มีเอ้า
เอาพอเห็นบ่
บ่
โอ้ย
เอาหมานเด้อพี่น้องมานี่
อู้ตายตายอ่อนซ่อนเฮ็ดข้าวดินพี่น้องเอ้ย
อุบาทอุเบียเฮ็ดเนาะ
ยายเกดจากได้ตายอีกได้สิหาเมื่อเบิ่ง
<laughs> โอ้ยสองใบหนึ่งเอาเมื่อให้มันได้ทอน
ที่แรกว่าสิบ่ขึ้นมาฝนตก
พอขับรถมาขับรถมา ฝนเริ่มซ่าพี่น้องเลยเปลี่ยนใจขึ้นเขาคือเก่า
โอ้ยหมานหมาน
มาหอดกับบ่ผิดหวังดอกพี่น้องมานแล้ว
เป็นเหงาแนวนี้หมานหูออกคักแล้วบัดนี้
เอ้ยฝน
เบ้ย
เอาเป็นละโงกเหลืองพะล้านพี่น้อง
เบิดบ่
เฮ็ดทั้งเขาดอกไงดอกหนาดอกงาม
แมน
รสชาติก็หวานดี
โอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
ย่างเรื่อยพอเรื่อยเก็บเรื่อยเด้อพี่น้องมานี่
แต่มันขึ้นจังสี่เนาะ นี่
ส่วนเฮ็ดหนาขาวเฮ็ดขาวดินนั่นตีไว้ก็บ่ฟังเก็บคือเก่ายายเกต
โอ้ย เก็บแล้วอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย
เอาถ่ายทำแต่เฮ็ดละโงกเด้อพี่น้อง ขากลับถ้าแม่นบ่ได้ประมาณน้อยยายเกต เนี่ยยายเกตเก็บไม่เบิ่งดอกพี่น้องเฮ็ดหนาขาวมีแต่จุ่มๆละโงกก็ได้มาแล้วพี่น้องได้แกงแล้วบ่ยายเกต
โอ้ย
มึงแน่พี่น้องมึงแน่
คนไทยยางหุ่นพี่น้องเอ้ย
ย่างคนเลยว่ามันไกลตีสิเขาสังเวียน <laughs> มีแต่เฮ็ดพี่น้องมาเนี่ยเอาเขาทาอยู่ใจเย็นยายเกตบ่มีไผแย่งเฮามื้อนี้
แมนบ่เขามานอนอยู่
นอนก็สร้างเขา เฮ็ดเฮากัน
โอ้เฮ็ดละโงกกำลังออกเด้อพี่น้อง
บนหลังผู้จองเด้อพี่น้อง
ลังอันที่ว่ายายเกดบ่เอาหนึ่งคือไข่มันเด้อค่ะมันเจ็บบ่ได้
ดอกได้เก็บได้ก็เอาเนาะ
แมน
เอาพี่น้องพี่
เบ้ย
คันจังซี่บ่เอาบ่แม่นละนี่
บ่แมนยายเกด
เฮ็ดข้าวดินบอกบ่ให้เศร้ายังเศร้าอยู่
สาวอย่างเดียวแล้วเว้ยงามพะโล
เอาทางหลังอีกพี่น้องไม่ออกอยู่พุ่นอีกก็มี
เออ
เอาเขาท่าให้พี่น้องมื้อนี้
เขาตาแล้วเนาะ
ปลาลางก็มีเด้อพี่น้องปลาลุมปลาลางก็มีเห็ด แต่ว่าขึ้นมาเอาความอลังการให้พี่น้องเบิ่งบนหลังภู
อุ้ย เห็ดกำลังออก
ฮะ
สุดยอด
ขากับบ่ปวดเนาะบัดนี้
บัดเมื่อพุ่นละ
บรรยากาศบนหลังเขาพี่น้องว่ามันเมืองในฝันพูดถือใจเพิ่นคัก <laughs> เอามาเอาวิวงามๆเอาเห็ด อลังการให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศบนหลังเขา ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ บนหลังเขาถ้าเกิดฝนตกมันสิเป็นหมอก หาดีๆเด้อภาคล่างเห็ดละโงกเหลืองเคยออกหลายเลย แม่นขึ้นมาบนหลังเขาดอกเดียวก็เอาคือเก่าเด้อพี่น้องละโงก
ตอนเฮาอุกแต่ตอนยางชับชับขามือไอ้ที่
เอาละโงกขาว
เอา
ไม่ทับไว้เลยตัวนี้
ไม่ทับไหวบามเฮ็ดขาวดินน้องหัน โอ้
ไม่ทับยังบืนเกิดเสยเนาะ
ยพี่น้อง แมน
เอาส่งหมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวจังไปเขาดงเฮ็ดอีหลีพี่น้องยืนเฝ้าอีกแหละ
โอ้ย เมื่อยกระสูเด้อพี่น้องมื้อนี้
เมื่อยกระสูกันแนวนี่
เมื่อยกระสู
เป็นละโงกเหลืองพี่น้อง เอาลุย
ทั้งหลังอีก
น่าจังสีคือเขาเก็บไปก่อนเนาะ
แมน
มันเหลือหมองละจุ่มสองจุ่ม
โอ้ยตอนนี้ก็โอเคแล้วพอดู
เล่มไปเรื่อยเดี๋ยวก็มันจุ่มหนึ่งพี่น้องเกิดตามพระล้านเป็นแปลนละโงกขาว นี่เกตพออีกจุ่มหนึ่งอยู่พุ่น เสียงห้องจนตกใจพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มัน
เอาเบิ่งตาบัดนี้พี่น้อง โลกลัวละเด้อพี่น้องบัดนี้ หลุดน้ำกันเงี้ยวๆพี่น้องมื้อนี้
นะ
รอตามพระลานนี่ล่ะพี่น้องหาง่ายดี
เสีย งเศร้า
เสียงเศร้า <laughs> กระสูอยู่พี่น้องมื้อนี้มันครึ้มบรรยากาศกะ บ่ฮ้อน โอ้เกิดหกเนาะ เป็นละโงกเหลืองอีกพี่น้อง
โอ้ย เอาไปตองขึ้นเพิ่นบัดออกจ่อย
ถ้าในดงมันสิดอกใหญ่
แมน
ถ้าเห็ดละโงกพระลานกับประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ มันเนาะยายเกดแนวนี้
โอ้ยมันเลยเนาะ ทั้งมันทั้งเมื่อย
ถึงเมื่อยกับต้นอยู่
อ๋อเห็ดขี้ดินสิออกบ่เบิดได้อพี่น้องเอ้ย
มันฝนตก พี่น้องกำลังดันดินขึ้น
กำลังดันดินขึ้นป้า
เอาเขาท่าอยู่แล้วพี่น้องมื้อนี้ เขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
โอ้ย
ดอกสมบูรณ์เนาะตัวนี้
สมบูรณ์
มันเป็นดินทรายเด้นี่พี่น้องกำลังขึ้นใหม่
จังน้อยกับบานนั่น
นี่ดอกนึง อย่างทำที่เฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะเขาทาอยู่เขาสีชมพูพี่น้อง
แม่น กำลังพอเฮ็ดเผิงสองดอก
หลังผู้จองเจอกันโหลดกับผึ่งเขาสีชมพูแต่ว่าบ่ค่อยหูห่มมันเนาะยายเกด
แม่น แม่นกันหูห่มได้หลายอยู่
นี่เป็นไข่พี่น้อง
ไข่กับไข่เหลืองนั่นล่ะเนี่ย
อ๋อไข่ละโงกเหลือง
พิษตาอยู่ โอ้ยหมานสักพี่น้องเอ้ย
เขาทาอยู่พี่น้องมื้อนี้ ต้องหันลอดตามพระลานมานี่เขาดงแล้วเด้อพี่น้อง
ฟ้าฝนขึ้นมา
นี่ยายเกดไข่หนึ่งคิดว่า
โอ้แมนแมน มันกำลังขึ้นเนาะ
มันกำลังขึ้นนะ
สองหัวตัว
แน่เต้น
เต้นก็เป็น
โอ้ยหน่อยๆขึ้นใหม่
มืออื่น
มืออื่นดงพี่น้องมานี่
เพิ่งเขาดงพี่น้อง
หรือว่าเพิงหวานล่ะพี่น้องเขาเอิ้นกัน
นี่อีก แมน
บางคนก็เอิ้นว่าเพิงอีมุ่ม
กำลังได้เก็บนี่เด้อ
ยามลวกสิ้นดอกมันสีออกสีม่วงงามงามตัวนี้จุ่มเพิงสีชมพูพี่น้อง
งามตัวละ เกือบกระตา
เกือบกระตาว่างใส่พี่น้องงามๆ
โอ้
บางคนเอิ้นเพิงหวานได้นี่
ยงามแฮง แมนพี่
เพิงหวาน
เป็นเงาเลยพี่น้อง
เอาตัวนี้เป็นเงาเลยพี่น้อง
บื้ย
เขาดงแหละเจอเห็ดเผิงเด้อพี่น้องบ้าน
แม่นดี
นี่ก็แม่นเนาะ
แม่น
เอาอย่าเร็วกว่ากล่อง <laughs> ยายเกดนี่บ่หามไว้บ่ได้ได้อพี่น้องเก็บเร็วแฮง
การอยู่เด้
มีอีกวะ
เขานั่นเฮ็ดของเขา
เขาดง
โอ้ยมืออื่นได้สิใหญ่นี่เบิ่งแน่นี่
ได้นี่
เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วพุ่น
พุ่น โอ้เบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้อพี่น้องนี่ต้องก้มไปเรื่อยๆดอกเขาสีดำหาดีๆแน่ไหนล่ะ
นี่ นี่เด้
โอ้นี่ เบิ่งดีๆเบิ่งบ่ดีบ่เห็นเนาะมันเพิ่งเขาดงเด้อพี่น้องบ้านนี้มีแต่จุ่มงามๆเป็นเงาเลยเนาะยายเกดบ้านนี้ เอาจุ่มมาท่านใหญ่พี่น้องถ้าบ่ก้มบ่เห็นสำได้นี่
บ่เห็น
นี่ก้มลงค่อยเห็น เอาตื่นเต้นเด้อพี่น้อง
เต้นแล้วเนาะบ่ได้เก็บมาเขาจักเทื่อ
บ่ได้เก็บมาดน
ปื้ย
บ่ผิดหวังพี่น้องขึ้นหลังผู้จองมื้อนี้
เป็นพาอยู่เลยกี่หน่อยหลายแห้ง
พาอยู่ขึ้นมาเลย เอาพี่ยายเกดดอกงามๆเห็นบ่นี่
โอ้ย เห็นเอาพี่เห็นตัวพี่
เห็นคนละดอกดิ
โอ้ยเห็นมันว่าแบบความมั่นใจขนาด
พี่มันเห็นดอกพี่ เอาคืออยู่พี่น้องคืออยู่
เอาตรงเด้อพี่น้องนี่มันก็เจ้าเอิ้นอีกนึงก็คือขนเขาหวานผงหวาน
เผงอีมุ่มมีหลายสื่อเอิ้นบ่คือกันแต่ว่าแสบคือกันพี่น้อง
สุดยอดเลย
เขาดงเจอเผงเขาเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ดอกพระลานเจอละโงกพี่น้องเอ้ยเขาทาอยู่มื้อนี้ ส่วนเห็ดขาวดอกขาวดินน่ะโพดโพ
พี่เอ้ย
พออีกบ่มีแต่จูมเด้อพี่น้องแต่บ่มีดอกบานทั้งคุณกับเก็บทั้งพ่อทั้งคุณ เอ้ายางงามกระตาบ่ไปน้ำก้นบ่ พี่น้อง
อุ้ยงามเนาะ
ถือใจยายเกดคักพี่
ใจเลย
เห็นบ่ยายเกดเป็นสาวอยู่
ใจ
พูนดิ
ตัวเห็นอยู่บ่ดอกนั้น
เห็น
เห็นบ่เห็นเห็น
รุ่นคักแกงเด้อพี่น้องว่านี่
เมียเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเลยนะเพิ่น
หาดีๆจุ่มท่านใหญ่พี่น้อง
เออ
ต้องใส่สายตาเพ่ง
ให้ดอกมีสีตามาอยู่
คนส่องปลามีสีตาเอาหาดีๆพี่น้องเอาทุกผึ่งแล้วมื้อนี้
โอ้ยบ่เอาจังใดขึ้นมาสูง
แสบปานนี้เนาะงามแม่ง
เอ้ย
ตุปุอยู่
คือออกดอกเดียวเอ้ย
เฮ้ยดอกนึง
ออกจังได้คือออกหมองละดอกเนาะเท่าพอเฮ็ดละโงกเนาะ
เขาดงเด้ละงอกมันสิเกิดตามพระลาน
แล้วก็หาพี่น้อง
อยากงาม
งามขนาด
ต้องคอยไปเนาะ
มีดอกนึง
นั่นดอกนึงมันขึมน้ำล่ะพี่น้องมื้อนี้
คือแห้ง
ขึมฝนตกโปรยๆดอกนึง
โอ้ยอยากได้ที่ใหญ่ๆกว่านี้เด้
เจอแต่ผึ่งเขาดงเด้อพี่น้องบาดนี้
แม่น
ส่วนเห็ดละโงกที่เลาะตามพระลานขากลับพุ่นละพี่น้องตอนนี้รุ่นเห็ด
นี่นะอยากให้มันได้รุ่นนี่มันค่อยเห็นนี่
รุ่นเห็ดผึ่งเขาน้ำกันก่อนพี่น้องผึ่งเขาผึ่งหวานเรื่อยพ่อเรื่อยอยู่เด้อพี่น้อง
อุ้ย
รุ่นนี้งามเนาะ
สวยสวยสวย
ข้างนั้นโอ้ดอกยางงาม
ต่อตาอยู่เนาะ
มันสิหลายอยู่เนาะ
แม่น
มันเมิด ยางงาม ใจมือเก็บคักหลับพี่น้องมื้อนี้พู
ถูกใจคักและขาเป็นขาอีกแล้ว
อุ้ย ขาเป็นขาเลย งามเป็นงามล่ะพี่น้องพู
โอ้ยงามคือคนเบิง
เออ
คนเก็บก็งามไปเบิด
นาน ที่ไรแต่คนถ่ายคลิปนี่ล่ะ
<laughs> คนตายกีบดำ <laughs> โอ้ยดำ
เอา พออีกว่านั่น
ดำดีสีบ่ตก
อู้อย่างงามพี่น้องเอ้ยพู
เออ ผีทั้งผีอีก
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
นี่ดอกหนึง บุ้ยงามแม่งพี่น้อง
อู้ หลายอยู่เด้อพี่น้องมันหักดอกว่าท่านใหญ่เรื่อยมันเรื่อย
ในกีหน่อยมันผุน
จีหน่อยเต็มอยู่อุ้ยมืออื่นแล้วสิกากเนาะงามพี่น้อง
เอาไว้
<coughs> เขาดงละมันแต่เพิ่งเขาดงเนาะ
แม่นพี่
พออีกบ่งาม
พอดีงามพี่น้อง
ลุย
อุ้ย
พอเป็นโมเป็นโมเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ผลดอกนึง ดอกน้อยนี่หลายห้ลาย
อุ ย
พี่แม่นเบิดแม่นบ่ยเกตนี่
แม่นจังวะ
มันเป็นดอกน้อยพี่น้องมืออื่นนี่พอดี
คันพ่อต้องเอาก่อน
รุ่นนี้งามเนาะยางงามพี่น้อง
แม่น อุ้ย
พอมีแต่จูมทั้งนั้นเด้อพี่น้องมานี่
ขา
เฮ็ดเพิ่งเขาค่ำเพิ่งเขาดง เพิ่งหวานล่ะพี่น้องเนาะ
แม่น พุ่น
พุ่นยายเกตพุ่นแม่นบ่พุ่นแม่นอีหลีพุ่นแม่นเบิดเอาโลด
แม่นแม่นเบิดยังวะเอาพุ่นก่อนอุ้ย
เอาพุ่นบ่
เอาพี่แล้วเนาะ
เอา
พี่อีก
แน่ <laughs> คนถ่ายกับคนเก็บไปคนละทางเด้อพี่น้องมานี่
เห็นคือคนละดอก
เออเห็นคนละดอก เอานี่ดอกงามๆนี่
กันได้รุ่นนี้เนาะ
ถ้าได้รุ่นนี้จะได้เร็วอยู่นี่ดอกมันเริ่มใหญ่ นี่แต่จุ่มๆเด้อพี่น้องมานี่
อุ้ยเห็ดแม่ตัวออกอยู่
โอ้
อุ้
แต่ดอกใหญ่เนาะยายเกด
ยมีแต่งามๆ
ดอกใหญ่จะได้เร็วอยู่พี่น้อง มันหลายแต่เป็นดอกบ่ทันใหญ่อีกดอกนึงพี่น้องจุ่มนึง
ก็มางามแต่
งามแฮงเนาะอุ้ย
พูด เขาท่าเลยกันรุ่นนี้เนาะ
ดอกงามๆพี่น้อง หลักๆที่มันตั้งแต่เฮ็ดผึ่งเขาดงเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นเป็นสายเลยพุ่นอุ้ย
พุ่นแม่นเบิดพุ่น แม่นเบิดยังวะ
มีแต่จุ่มงามๆเนาะยายเกด
อ๋อ แม่น พี่ ทางหลังอีก
อ๋อมีแต่จุ่มงามๆพี่น้อง
อุ้ย
หลังผู้จองเด้อพี่น้อง ออกขากอยู่เพิ่งเขาดง
ขนาดคนบ่หูไม้ยังไดเนาะ
ขนาดบ่หูไม้ ย่างไปเรื่อยก็พ่อไปเรื่อยตำไปเรื่อยอยู่พี่น้องเลยยายเกดนั่งใส่เลยบาดนี่
เฮ้ย กี่คอนเก็บเลยมันพี่
เป็นเพิงขาวพี่น้องพุ่นเป็นโมเป็นโมอยู่ เอาตัวได้บาด
ถือใจเด้ขี่คอนเก็บ
มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง มีหลาเค็ดผึ่งเลยพี่น้องบนหลังเขาพุ่นเด้
พี่ ข้างหลังพี่แม่นเบิดหมานค่ะพี่น้อง
ถ้าพุ่นก็แม่น มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
คุณ
คันว่าเพิงขาวก็เป็นโมเลยเด้อพี่น้องพุ่น
แม่น เมื่อยไปได้กับพ่อเก็บโอ้ยมึงเนี่ย
หน่อยมันเดินเต็มเลยเอาเพิงเขาดงก็มี
โอ้
เอาเพิงขาวก่อน
ย
เอา พอเก็บเพิงขาวไปมาไปตำเพิงเขาดงพี่น้องบ้านนี่
เสือเป็นติมขาวๆอยู่
เพิงเขาดงเพิงหวานโอ้ยดอก้งามแฮง
อุ ยขา
มีหลาเค็ดเลยเนาะ
แมน
ส่งหมานอยู่พี่น้องพ่อเรื่อยเลยมื้อนี้นี่ยายเกดดอกนึง
ใช่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อุ้ย
เกือบบ่เห็น
น้อ
เอ้ย เป็นแดงข้ามพี่น้อง
กำลังพอเนาะ
กำลังพอสองดอกนี่ดอกนึง
กู้ขา ตันดีอยู่ตัวล่ะ
ขาตันเนาะ
ก็เป็นแดงๆเก็บกับเดือนนั่นเนาะ
อีกพี่น้องสองจูม
พี่น้อง
เขาทาเนาะเจ๊เก๋เนาะ
งามเนาะ เขาตาเขาตา
ผมทั้งใส่ไอ้ทั้งขวามือเฮ็ดเพิ่งเขาดงผมเลยพี่น้อง
พี่อีก
เอา แมนเบิร์ดตัวนั้นเจ๊เก๋นะ
พี่อีก แม่นเบิดนี่
เอาเป็นกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเลย
เป็นสายเลย
โอ้ยลุยแล้วเนาะ
อุ้ยดอกงามแม่ง
อันนี้ขาเป็นขา
ดอกนึง
พี่น้องเลย
มีแต่จุ่มงามๆพี่น้องเฮ็ดมือนี่
แมน
มืออื่นสิคักเนาะ
แมน
เอามันแต่ผึ่งเขาดงเด้อพี่น้องบ้านนี่
คนมันบอกว่า
ใช่ล่ะอุ้ย
มึงเนี่ยตัวผียังงามพี่
อุ้ยเยเกต
โอ้ยลุยแล้ว มาแข่งเลยกันว่ารถ
อุ้ยงามแม่ง เขาทาเด้อพี่น้องบ่ค่อยเจอละโงกเนาะ
แมน
เจอแต่เฮ็ดผึ่งเขาพี่น้องผึ่งเขาผึ่งหวานผึ่งอีมุมนี่ล่ะ พอแต่แนวงามๆแต่เนาะมื้อนี้
คนงาม
คนงามเก็บเนาะ
<laughs>
ข้ามพี่น้อง อุ้ยสีงามแห้ง
สียังวะ
แดงข้ามบนเขาสีปุ้ยสุดยอดเลย แดงแปดเลยเนาะ
แมนตัวน้อยเอาไว้
เลือกเอาแต่ดอกใหญ่มัน เอาดอกนี้พอได้อยู่
โอ้ยยังไอ้กินเบิด ที่กินหลายอยู่มึงเนี่ย
แดงข้ามจูมงามแห้ง
อุ้ยสองมันต้นนี่
สอง สีอยู่ลุ่มพี่ดอกนึง
อุ้ยเนาะ
เขาทาเด้อพี่น้องหลังผู้มือนี่ดำจูมมัน อยู่น้ำกันเลยเนาะ
แมน
ข้างหลังผมก็มีอู้หลายตัวผงดำ
พูด แนมไป
พูดแม่นเบิดตัวพุ่น
แมนเบิดยังวะเอาตัวนี้ก่อน
มันมาทันใหญ่เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ขอลากกล่องก่อน
<laughs> ตกลงกันดีๆ
พี่ พูดเอา
เอาเขาทาอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
ดอกงามเนาะ เอาใครอยู่พี่น้อง แดดเริ่มมาเลยรุ่นเฮ็ดลายจนลิ้นพันเลยพี่น้อง
<laughs> มึงเก็บเลยหมู่นั่น
พูนเป็นเฮ็ดยังเป็นเงาพุ่น
แมนเฮ็ดเผงเงิน
เพิงติ้วเงาเลยเนาะเพิงติ้วก็ได้
เป็นเหงาเลยยังวะ
เนาะเขาท่าอยู่พี่น้องมันนี่พี่น้อง
พี่อีก
พูดนี่แต่งามๆใครแต่ว่าแดดมาเนาะ
แมน
เริ่มมีแสงเริ่มแนมเห็นง่ายละ
พี่อีก นี่จุ่มหนึง
เอ้ากล่องไปบ่ได้
พี่ทางพี่อีกเขาทาอยู่พี่น้องมีแต่เฮ็ดเผงเขาดงมันนี่
มันเพิ่งเขาดงเนาะ ก็มีหลากเฮ็ดเผิงอยู่พี่น้องหลากหลายเฮ็ดเผิงเลย แต่ว่าละโงกในดงนี่บ่มี
บ่มีบ่ทันออก
มันสิเกิดตามพระลานอีก เอ้ามีแต่จุ่มงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
สุดยอดเลยพี่น้องพี่
หมานคักอยู่
สมกับพาพายุมาอยู่เนาะ
สมกับพาฝ่าฝนมาอยู่ แต่มันเป็นเฮ็ดดอกบ่ทันใหญ่พี่น้องมันก็เลยบ่เต็มตาง่ายเกือบแล้วล่ะพี่น้องเหลืออีกนิดนึงก็เต็ม หลักๆก็สิเป็นผึ่งเขาดงผึ่งหวานล่ะพี่น้องหรือว่าผึ่งอีมุม ถือว่าหมานแต่เศร้าอยู่พี่น้องมื้อนี้
ตัวนี้คนแนมเห็นง่ายเด้
มันเลยบ่เหลือหลาย
แม่น
<laughs> เป็นสีสีตำตาเด้เห็นเร็ว
โอ้ยงามสีงามขนาดเนาะ
สีสุดสาดแท้เนาะ
แม่น
ปลาลางมันสีสีลาลา
แม่น
เอาแดงข้ามมานี่มุดมา
<laughs>
<laughs> คนเก็บอยู่ฝั่งหนึ่งคนทายอยู่ฝั่งหนึ่งไต่ทองค้อนพี่น้อง ยางงามพี่น้อง
แดงครับ
ถือใจคักน้องมานี่เนาะ
ได้
เก็บเต็มอิ่มพี่น้อง เบิดแต่ผึ่งเขาดงก็เป็นแดงข้าม
พี่อีก
ส่วนผึ่งทั่วไปกับมันอยู่เด้อพี่น้อง
เหมือน
บ่ได้ถ่ายทำ
พี่เด้
พี่น้ำตายายเกดเป็นผึ่งขาลายผึ่งทั่วไปล่ะพี่น้องอยู่นี่นี่ ผึ่งดำเครื่องตาคือกัน ส่วนอีกตาไก่เต็มเลยพี่น้องตอนนี้ ตานี่สิมีแต่ละโงกกับแดงขาลายกับผึ่งเขาดงเด้อพี่น้อง เกือบเต็มแล้ว แดงข้ามพี่น้อง
โอ้ขาตันดีแห้งเด้อ หลังผู้สีงามขนาด
สีก็งามขากระตันดี
สอง
สองดอกดอกนึงล่ม
นอนถาเลย
อันนี้อีกดอกนึงพี่น้องหลักๆก็สิเป็นผึ่งเขาดงเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาท่าอยู่งามเลยพี่น้องตัวนี้ดอกกำลังงะ
นี่ดอกนึง เฮ้ย ถ้ารุ่นนี้เนาะเต็มตาเหิงแล้ว
เต็มตาโดนแล้ว อ่ะตัวนี้อ้อ
สวยมาก
สะอ่อนพี่น้องเอ้ยมีผึ่งเขาดงทั้งนั้นเลยมื้อนี้
สะอ่อน มา
มีแต่จุ่มๆ
โอ้ยเมื่อยแห้งบ่ <laughs> อุ้ยออกน้ำใหม่ผูเลย
เมื่อย ว่าแมนเบิร์ดตัวผุน
แม่นยังวะ
เป็นสายไปเลยพี่น้องเอ้ยบางแน่
บ่เห็นบ่ พี่
เป็นสายไปผุนว่าที่แรกเนี่ยแต่ในกลุ่มนี่
บ่โอ้แม่นเบิด
ผุนเป็นสายไปผุน
พี่ พี่
มีแต่จุ่มงามแล้วพี่น้องมื้อนี้
เขาตาเขาตามืออื่นนี่สิ
บ่มีมองตีเลยเฮ็ดมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดอยู่
อุ้ยอุตส่าห์บอกในตอน พี่
นั่นบอกหลายว่าติ
นั่นบอกพ่อโล
พวกแน่พี่น้องพุ่น
พูน
อุ้ย ข้าถ่ายภาพนิ่งอยู่พี่น้อง แมนเบิดเอาโหลดพี่
พี่ แมนเบิดพี่
ให้มันพอในเถาะ เต็มตาจักเถื่อ
<laughs> ลุย
ฟ้ากระครึมฝนมาอีกแล้ว
ข้างหลังบุญคาแข้ง
ฝน อาสิเอาทางใดก่อนมันนี่ห้นอยู่บาทนี่เอ้า <laughs> ข้าแข้งพี่น้อง
เอาพี่ก่อน
แน่เอาตัวนี้บ่
นี่
เอาตกลงกันก่อน
<laughs>
เอาพี่ ลุย
ลุย
ก่อนฝนสิมาเอา แวะเข้าไป เก็บมันคักๆพี่แม่นเบิดเอาโหลด
แมนเบิดพี่ พี่
บ่ได้เก็บมาโดนแล้ว อันเฮ็ดผึ่งเขาดงนี่เอาคักๆก่อนน้อยจะเกต
แมน
<laughs> ถือใจคนเก็บถือใจคนถ่ายเอา
เอาก็คัก
เสียแต่ดอกบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยหลายอยู่
แมน มืออื่นค่อยมาเอาใหญ่มันโอ้ยแมนเบิดตัวนี้
เอาบ่เห็นตีคนเล่งกล่องใส่ตัวนั้น
<laughs>
เพิ่นไปเก็บทางอื่นเสยอยู่
โอ้ย
เอาเดี๋ยว
แต่มันใหญ่ยังสีเนาะ
แม่นเบิดเอาโหลดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่เอา
พี่ โอ้ย
กล่องน้ำ กล่องยาวๆพี่น้องพูน
เอาคักคัก
ให้เห็นความอลังการ
พี่
แม่นเบิดล่ะพี่
โอ้ย
อู้ขากแห้ง พี่ทางซ้ายเอ้ยทางขวา ถอยมาพี่บาดนี้
คักพี่น้องคักคักคัก
ขากแห้งบาดนี้
ถือใจคนเจ็บ
มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง อยู่หกดอกใหญ่เนาะคนบ่เห็น
แม่นคนบ่เห็น รุ่นนี้เต็มตาถึงเลยอุ้ยขาแม่
เต็มตาเลี้ยวฝุ่นดอกหนึ่งพี่น้องอย่างงาม
พี่
ตาจะเกตกับกายเพิงเลยเด้อพี่น้องส่วนตาที่ผมสะพายตอนนี้สิเต็มแล้วงาม มันแต่ผึ่งเขาเนาะ
เริ่มแล้ว
มีละโงกอยู่ดงก็ได้บ้านี้ เป็นละโงกแดงเนาะมันจะเกิดตามดง
ผมจูมหน่อยมันลายอยู่
ยืนเลี้ยงแถวกันเลยพี่น้องบ้านนี้
เอาตัวพี่ก่อน คักขนาด
แต่ว่าดอกหน่อยมันหลายเนาะยายเกดนั่น
แม่นนี่มืออื่นใหญ่ได้อนี่
อื่นใหญ่ มาลุ้นกันมืออื่นเด้อพี่น้องอีกรอบนึงขาวเนาะ แม่น ไข่เดียวพี่น้องกำลังเริ่มมาจากในดง
พี่เด้ ใช่หน่อย
เมื่อเช้านี่พอแต่ในพระลานเนาะ
แม่น
ในดงกำลังพอเด้อพี่น้องกับละโงกแดงหน่อยนึง
เริ่มแล้วละ
เริ่มแล้ว เริ่มอวยเด้อพี่น้องบ้านนี้ หาโขงอวยไปรถผุนละบ้านนี้ ตาเจเกตกับสิเต็มละอวยไปรถก็ยังพอเรื่อยอยู่พี่น้อง
ออกหน่อยแท้
สีงามแห่งเนาะ อุ้ยมีเห็ดงามๆพี่น้องมื้อนี้สะอ่อนเห็ดงามอีหลีตอนอยู่ดงสิเจอแต่ผึ่งเขาดงเด้อพี่น้องพออวยออกพระลานสิกลับรถเจอละโงกอีกคือเก่าบ้านนี้
คนหมันเนาะ
ต้นมัน เขาดงมันเห็ดผึ่งเนาะ
แม่
รอบพระลานเจอละโงกบ้านนี้
ถือสองไข่สามไข่
เอาคนสองสามไข่ <coughs> ในดงแถบบ่มีเนาะละโงกเนาะ
เริ่มแล้วละ
แต่ว่าก็เริ่มแล้วล่ะ
เริ่มเห็นละ
รอพระลานกลับไปรถหลุนน้ำกันไปเรื่อยพี่น้องตามหอดรถ มาเกิดเป็นหมู่เนี่ยเนาะ
มันบ้านหรอก
เริ่มครึมฟ้าครึมฝนมาอีกแล้วพี่น้อง กำลังเดินทางกลับรถในระหว่างทางกลับรถกับพ่อเรื่อยอยู่พี่น้องเฮ็ด พี่น้องเดินทางกลับมาหอดทางลงแล้วบาดนี้ก็คือซีเมนเบิดหมานเด้อพี่น้องบาดนี้ หลังจากนี้ลงไปกลับไปหารถกลับบ้านละพี่น้อง จอดเฮ็ดที่ใดที่มันมื้อนี้อลังการคือเก่าพี่น้อง หลักๆเลย
เฮ็ดผึ่ง
ก็สิเป็นเฮ็ดผึ่งเขาดงละพี่น้อง ตอนสวงเสาก็เป็นเฮ็ดละโงก รอตามพระล้านได้เฮ็ดละโงก ก็ได้หลายเติบอยู่น้อยเจเกต
ได้2 โลนี่นะ
ประมาณ2 โล พอสายๆเขาดงพี่น้องบานี่ก็มาหมานเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งเขาดงผึ่งมุ่มผึ่งหวานแม่นบ่
แม่น
กับผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง ส่วนตานี่บ่ได้ทายถ้ำเด้อพี่น้องตานี่ที่เป็นเฮ็ดสารพัดเฮ็ด ทั้งเฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมทั่วไปเฮ็ดผึ่งก็มีพี่น้องตานี่หมานสองตาพี่น้องมื้อนี้ เอาชื่นชอบวิดีโออย่างไรซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ว่ามื้ออื่นสิไปไม้ใดหมานเฮ็ดหยังก็คอยรอลุ้นพี่น้อง มื้อนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง ฝนก็สิมาเพราะฝนล่ะเอายายเกด เมื่อยหลาย
สวัสดีค่ะ
หาวแต่ย่ามขึ้นที่แหลก <laughs> ขากลับแอแลเลยเด้อพี่น้องใครแน่แต่ว่าย่างลงคอยบัดกลับ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้พอกันมื้ออื่น คอยลุ้นน้ำกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ